ลองทายสิว่า ผ้าชุดสุดท้ายนี่ผ้าอะไร อย่าเพิ่งไปเข้าใจผิดนะ ชุดสุดท้ายไม่ได้ผ้าอย่างนั้นนะ ผ้าชุดสุดท้าย สันนิษฐานผ้าอะไร ถูกต้องจ้าเก่งจังเลยผ้าชุดสุดท้าย บางคนบอกผ้าขาวม้า ครูไม่ใหญ่ถึงบอกไม่ใช่ ไม่ไอ้นั่นมันชุดอาบน้ำมันคนละอันกันนะ ถึงได้บอกไม่ใช่ผ้านั้น ไอ้ที่เบรกไว้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ก่อนเข้าน้ำกับน้ำชุดสุดท้าย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเอาฟังดูเลยจ้า
ผ้าชุดสุดท้ายที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าผืนนี้ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม อาชาในแห่งกองทัพธรรม
รู้จักหรือยังผ้าชุดสุดท้าย เป็นผ้าที่สำคัญทีเดียวแหละ พอสวมชุดนี้เข้าเราปรารถนาเลยมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เขาเรียกว่านวโลกุตตรธรรมเก้า อย่าลืมนะจ๊ะเราเป็นชาวพุทธอย่าลืมเก้า คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเรียกว่านวโลกุตตรธรรมเก้าอันนี้อย่าลืมนะ เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวเนี่ยผสมชุดนี้ก็ต้องไม่จะไปแจกตะกรุดพิสมรน้ำมูกน้ำมนต์ทดถอหมอดูอะไรไม่ใช่ ต้องแสวงหามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนี่แหละ จึงจะถูกวัตถุประสงค์การสวมชุดสุดท้าย นี่นะเราต้องศึกษากันไว้ให้ดีทีเดียวแหละ การที่เรา ได้มาเชิญรูปหล่อทองคำคุณยายอาจารย์นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย การบังเกิดขึ้นของท่านเนี่ย ไม่ธรรมดา เกิดขึ้นมาก็เพื่อสั่งสมบุญบารมี และช่วยทุกมนุษย์ด้วย แต่มนุษย์ไม่ได้รู้เรื่องหรอก คือไปช่วยแก้ที่ต้นเหตุทำงานเป็นทีม ทำงานกันไปเป็นทีม โดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเป็นผู้สอน เป็นผู้แนะนำเป็นผู้นำทุกอย่างทั้งหมดเลยแล้วก็ท่านก็ทำตาม เป็นทีมทำภาวนากลางวัน6ชั่วโมงกลางคืน6ชั่วโมง หลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปีอย่างต่อเนื่องกันทีเดียว โดยไม่มีเวลาว่างเว้นเลย ทำต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ทำหยุดทำนิ่ง เรื่อยไปเลยเพื่อจะไปแก้ไขผู้ที่ส่งมาร5ฝูงบังคับมนุษย์มีกิเลสมารขันธมาร เทวบุตรมารมัจจุมารและอภิสังขารมารเรียงกันตามตัวอักษรเนี่ย ที่ประดุจนิ้วมือทั้ง5ที่จับสัตว์โลกไว้ในอุ้งมือ มันเป็นอย่างนั้น ไปแก้ไขตรงนั้น ก็ กำลังแก้กันไปเรื่อยๆแหละ แต่ยังไปไม่ถึงที่สุด ก็ถูกมัจจุมารถอดกายไปซะก่อน ก็ต้องสู้กันต่อไป สั่งสมบุญสั่งสมบารมีกันต่อไป เพราะนั้นเมื่อการมันเกิดขึ้นของท่านเนี่ยไม่ธรรมดา การแม้ท่านละสังขารไปแล้วท่านเกิดใหม่อีกครั้งด้วยรูปหล่อทองคำก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ที่เราโอ้ถอดออกจากคอจากข้อมือจากอะไรต่างๆว่าอยู่ในคอเรานี่มันก็ ยัง ไม่มีคุณค่าเท่าไหร่นักถ้าไปหล่อรวมกันแล้วก็หล่อเป็นทองคำให้ ยามันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยรูปกายที่เป็นทองคำก็จะมีคุณค่า ให้มนุษย์เทวามาสักการะบูชาระลึกถึงนึกถึง คุณงามความดีของท่านกับมโนปณิธานของท่าน จะได้ดำเนินรอยตามท่านนะจ๊ะ เพราะสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของชาวโลกในยามที่ โลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดูท่านก็ ทำให้ดูทีเดียว จาก ท้องไร่ท้องนาเนี่ยขึ้นมาสู่ฐานะมหาปูชนียาจารย์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ ชีวิตของท่านประดุจทองคำที่งามตั้งแต่เกิด พอเกิดมาก็งามกันเลยละ ผ่องขึ้นมาทันทีเลยนะจ๊ะ ก็มาร่วมบุญกันวันนี้คงจะไม่พูดเยอะเท่าไหร่เพราะเราจะนอนกันไม่ดึก เพื่อว่าเราจะได้สดชื่น แล้วก็มาแต่เช้ามาทำบุญกัน เรามาดู